สวัสดีค่ะพักนี้ใครๆก็ทักว่าหน้าเด็กแล้วก็หน้าขาวใสขึ้นแหมทักอย่างนี้ก็ต้องปลื้มเลยใช่ไหมคะเพราะใครก็อยากจะมีผิวหน้าแบบนี้แต่สำหรับดิฉันเนี่ยต้องบอกงี้นะคะหน้าขาวอย่างเดียวนี่ไม่ได้ต้องหน้าใสแล้วก็สุขภาพดีด้วยขอแนะนำนี่เลยค่ะ V2 ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าใช้มากระปุกที่2แล้วค่ะขนาดนะคะแต่งหน้าเยอะๆแล้วก็พักผ่อนน้อยเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยผิวอาจจะมีเม็ดผดผื่นคันเนี่ยเกิดขึ้นก็ทำอย่างนี้ค่ะง่ายๆทา V2 เนี่ยนะคะให้หนาหน่อยเหมือนมาร์คหน้าแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าใช้นะคะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแล้วก็นอนค่ะตื่นขึ้นมาเนี่ยผิวหน้าของคุณเนี่ยจะไม่มีเม็ดผดผื่นคันอะไรเกิดขึ้นเลยทีเดียวหน้าก็จะสว่างขาวใสมากๆเลยทีเดียว V2 นี่เหมาะมากสำหรับผิวของคนไทยค่ะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Phytocell Tech นะคะซึ่งเป็นเซลล์พืชนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะครีมอะไรยิ่งใช้หน้ายิ่งเด็กก็ต้องบอกว่า V2 อันนี้แหละค่ะ